ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์เข้ากับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับช่วงสัปดาห์นี้คนวันเสาร์มันมีโรคเลื่อนเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นใครที่นัดหมายใครไว้อาจจะมีการเลื่อนหรือว่าใครที่มีกำหนดการอะไรบางอย่างที่กำลังจะได้ทำอาจจะมีการเลื่อนใครที่มีคนรับปากอะไรเรื่องสำคัญสำคัญอะไรไว้นะครับก็อาจจะบิดคำพูดหรือว่าเลื่อนไปก่อนหรือบางทีอาจจะยกเลิกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อข่าวอะไร 100% นะฮะแต่ว่าให้เตรียมการความพร้อมล่วงหน้าเอาไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบแบบ ออกตัวแรงนะฮะในเรื่องต่างๆแล้วบางที เรื่องของการติดต่อการเจรจานะครับมันจะมีอุปสรรคก่อนแล้วมันจะแก้ได้ทีหลังจำไว้นะฮะในช่วงนี้บางทีอาจจะมีเรื่องของโทรศัพท์เสียเจ๊งพังนะฮะหรือว่าการติดต่อการสื่อสารอุปกรณ์เทคโนโลยีอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านพัง เจ๊งซ่อมซื้อใหม่ประมาณนี้นะมันจะอยู่วนลูปพวกนี้แหละนะฮะเพราะฉะนั้นคือคนเกิดวันเสาร์จึงต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะระมัดระวังเรื่องของคำพูดวาจาบางทีแบบหงุดหงิดมากระเบิดอารมณ์นะครับคำพูดปังเสร็จเลยนะครับบางทีช่วงนี้หงุดหงิดอย่าพิมพ์หงุดหงิดอย่าเข้าโซเชียลหงุดหงิดอย่าระบายนะฮะทางโซเชียลเพราะว่าบางทีมันอาจจะไปบ่นแฟนให้ โลกทั้งโลกเขารับรู้หมดอะไรเงี้ยนะฮะแต่แฟนเราไม่รู้อะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้หงุดหงิดอย่าระบายทางโซเชียลเนาะบางทีมันจะเข้าตัวแล้วก็มันทำให้เดือดร้อนได้นะครับเรื่องแรกนะเรื่องต่อมาเรื่องของการเรียนนิดนึงนะใครที่เรียนอยู่นะครับช่วงนี้จะมึนๆงงๆกงๆอารมณ์แบบโอ้ เหมือนจะจำได้แต่จำไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของ ความจำช่วงนี้นะครับจำเป็นภาพจะดีจำอ่านหนังสือแบบสั้นๆอย่าอ่านหนังสือทีละยาวๆก็จะดีนะครับ ประการต่อมา ในพื้นดวงมันเด่นเรื่องของโชคฟลุกโชคลาภนะครับถามว่าโชคลาภมาจากไหนพื้นดวงโชคลาภมาจาก แฟนนะฮะ แฟนให้โชคให้ลาภบางทีเป็นอายุแฟนหรือว่าบางทีวันเกิดแฟนบางทีปีเกิดแฟนหรือถ้าไม่ใช่แฟนคือคนใกล้ชิดรู้ตื้นลึกหนาบางเรานะครับ บางคนเป็นเพื่อนสนิทนะประมาณนี้นะฮะเพื่อนสนิทให้โชคให้ลาภกับเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ดีนะครับในช่วงนี้แล้วก็ประการต่อมาในพื้นดวงนะฮะสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือเรื่องการรับปากนะครับบางทีเราจะรับปากแล้วเราทำไม่ได้ตามนั้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบรับปากว่าปุบปับฉับพลันนะครับ ข้อดีอย่างคือมีข่าวดีๆเข้ามาเซอร์ไพรส์ครับช่วงวันที่นิ่งๆไม่มีอะไรดูเหมือนจะไม่มีอะไรก็ตามอยู่ดีมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีหรือว่ามีอะไรที่ปุบปับฉับพลันจะมาวันประมาณแบบนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของลูกน้องบริวารนะครับจะทำให้งานเสียหรือว่า ประสานงานฝ่ายประสานงานทำงานตกหล่นนะฮะหรือว่าลูกน้องของเรานะครับ เรียกว่าทำงานแบบไม่มีสมาธินะครับช่วงนี้ก็คือเราต้องคอยติวคอยเทรนแล้วคอยเตือนเขาหน่อยนะบางทีก็อาจจะมีปัญหาอะไรในใจก็อย่าไปใช้ความรุนแรงในการพูดคุยในการสั่งการสั่งงานนะครับก็เอารุ่มอร่วยกันนิดนึงแล้วก็ต่อมาเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้คอนโซลนะครับต้อง ฟังหูไว้หูบางทีจะมีคนเข้ามาแล้วบางทีเข้ามาแบบ เหมือนจะดีเหมือนเป็นพระเอกเลยนะฮะเหมือนเป็นพ่อพระเลยนะฮะบางทีก็ต้องระวังดีๆนะฮะพูดถึงพ่อพระแม่พระนี่คนเกิดวันเสาร์นี่พ่อพระแม่พระมากกว่านะฮะโดยเฉพาะเวลาอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดใครทำให้โกรธนี่พ่อแม่พระเพลิงเลยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อยเพราะมันจะมีคนจุดอารมณ์ให้เรานะครับหงุดหงิดบางทีเป็นคนในที่ทำงานบางทีเป็นคนใกล้ตัวบางทีเป็นแฟนเราเนี่ยแหละนะฮะทำให้หงุดหงิดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทำอะไรที่เราอยากทำซะทำอะไรที่ relax ได้ก็ relax ซะนะฮะเพราะว่าช่วงนี้บางทีคาดหวังกับคนอะไรมากไม่ได้ถ้าไปคาดหวังแล้ว มันไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็หงุดหงิดอารมณ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นะครับเรื่องเรียนอีกอย่างนะฮะในช่วงนี้จะมีข่าวดีเรื่องเรียนนะใครที่รอคอยบางอย่างแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพร่างกายป่วยจะหายใครที่ป่วยไข้ไม่สบายจะหายส่วนคนที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับระวังเรื่องของบ้านหมุนโรค บ้านหมุนโรคหมุนนะช่วงนี้นะครับโรคลมบางทีลมกดแก๊สในกระเพาะ กดไหลย้อนหรือไม่ก็โรคลมคือลมขึ้นลงนะครับบางคน ลงไปลำไส้ท้องผูกท้องเสียอะไรก็มีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็กดไหลย้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องของ เลขมงคลนะครับมีดังนี้มีเลข2เลข2นะฮะเลข4เลข8เลข6นะครับ2 4 6 8ประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ สีดำนะฮะสีขาวสีชมพูแล้วก็สีเหลืองครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีส้มนะครับแล้วก็เรื่องของวันที่ดีครับมีวันอังคารวันจันทร์นะครับแล้วก็วันเสาร์วันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนะครับแล้วก็ช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญเกี่ยวกับบริจาคเลือดทำบุญเกี่ยวกับช่วยเหลือสัตว์ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วยเหลือเด็กแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลดีเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ใครที่มีลูกต้องระวังลูกป่วยไข้ไม่สบายหรือว่ามีเรื่องบาดเจ็บเล็กเจ็บน้อยนะครับเพราะฉะนั้น แต่ข้อดีคือเขาจะสร้างความชื่นอกชื่นใจหรือว่าสร้างรอยยิ้มให้กับคนในตระกูลคนในบ้านเป็นพิเศษนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวเรื่องของการติดต่อการเจรจาการต่อรองอาจจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดเล็กๆน้อยๆแต่ท้ายที่สุดแล้วเราจะมีวิธีแก้แล้วก็แก้ได้ด้วยจะมีโชคจากการแก้ปัญหาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ